สวัสดีวันอาทิตย์เดือนสองปีมะโรง ประจำเดือนมกราคมนี้ ในวันอาทิตย์ช่วงเช้าและวันอาทิตย์ช่วงเย็น วันนี้จะเจอเรื่องวุ่นวายเพราะคนรัก เพศตรงกันข้าม คู่สัญญา หรือวันนี้อาจจะเดือดร้อนในเรื่องของสัญญาจ้างงาน เกิดติดขัดปัญหาในเรื่องของการเงิน เรื่องของค่าใช้จ่าย และในวันนี้ญาติพี่น้องอาจจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ และช่วงเวลาที่ดีสำหรับในวันนี้ คือเวลา เก้านาฬิกาหนึ่งนาทีถึงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที และช่วงเวลากลางคืน สามนาฬิกาหนึ่งนาทีถึงเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาที เป็นช่วงเวลาที่ดาวพุธเข้าครองยาม เป็นยามสี ในช่วงเวลานี้เหมาะที่จะเข้าพบผู้ใหญ่ เจรจาเพื่อขอความช่วยเหลือจะสำเร็จดี แต่อาจจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างเพื่อแลกเปลี่ยนกัน หรือต้องใช้วาจาพลิกแพลง พูดจาหว่านล้อมสักหน่อยจะสำเร็จได้ และในช่วงเวลานี้ก็เหมาะที่จะจัดการในเรื่องของเอกสาร การเดินทาง หรือการพูดคุยกับคนในครอบครัวทุกอย่างก็จะสำเร็จราบรื่นดี และอีกหนึ่งช่วงเวลาที่ดีสำหรับในวันนี้ คือเวลา สิบห้านาฬิกาหนึ่งนาที ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที และช่วงเวลากลางคืน เที่ยงคืนหนึ่งนาที ถึงเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที เป็นช่วงเวลาที่ดาวอังคารเข้าครองยาม เป็นยามเดช ในช่วงเวลานี้หากต้องการใช้เงินก้อนใหญ่ ให้ติดต่อพูดคุยกับผู้ใหญ่ เพศตรงกันข้าม หรือคนรัก ก็จะได้รับการสนับสนุนในเรื่องของเงินทอง และช่วงเวลาที่ไม่ดีสำหรับในวันนี้ คือเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที ถึงเวลา เก้านาฬิกา และช่วงเวลากลางคืน ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที ถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา เป็นช่วงเวลาที่ดาวศุกร์เข้าครองยาม เป็นยามกรกินี เป็นช่วงเวลาแห่งการเสียทรัพย์ ยานพาหนะอาจจะเกิดความเสียหายได้ หรือเกิดความสกปรกจากอาหารหรือน้ำหกใส่ บุตรบริวารอาจจะเจ็บป่วยจำต้องไปพบแพทย์ หรือจะได้จ่ายเงินไปกับเรื่องของค่าอาหาร ค่ารถ ค่าเดินทางเพราะคนอื่น และอีกหนึ่งช่วงเวลาที่ไม่ดีสำหรับในวันนี้ คือเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที ถึงเวลา สิบห้านาฬิกา และช่วงเวลากลางคืน สิบเก้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที ถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เป็นช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสเข้าครองยาม เป็นยามอุตสาหะ การเดินทางไกลของแม่ป้าย่ายายหรือสตรีในช่วงเวลานี้ อาจจะเจอเหตุผิดปกติในเรื่องของรถที่ใช้เดินทาง รถเสียเป็นเหตุให้เสียเงินก้อนใหญ่ แต่ก็จะได้รับการสนับสนุนในเรื่องของการเงินจากผู้ใหญ่ หรือได้ช่างที่มีความรู้มีความสามารถเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาให้ และในช่วงเดือนมกราคมนี้ ดาวอังคารโคจรอ่อนกำลัง ทำให้เกิดความเบื่อหน่ายท้อแท้ พ่ายแพ้ต่อกิเลสทั้งหลาย ยินดีหลงไหลในความรักและความใคร่ จะทำให้ผิดหวังมากในภายหลัง และในวันที่ สิบสี่ มกราคมเป็นต้นไป ดาวอังคารจรเล็งกับดาวอาทิตย์ ก็ให้พึงระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ การพบศัตรูคู่แข่ง หรือมีเรื่องเร่งรีบเร่งด่วนให้เราต้องเข้าไปจัดการ และดาวศุกร์ดาวเสาร์จรร่วมกันในราศีกุม จะบอกถึงความลวงและความผิดหวัง สำหรับท่านที่ต้องการทราบเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขในแต่ละช่วงเวลา ให้ติดต่อแอดมินชมรมโหราศาสตร์ แอดไลน์หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า สิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกห้อง วี ไอ พี ผู้ร่วมกลุ่มสมทบทุนในการสร้างอุโบสถ จะมีอาจารย์ที่ปรึกษาเพื่อตรวจดวงชะตาประจำเดือน และยังมีตัวเลขแห่งการเสี่ยงโชคในทุกๆวัน ติดต่อสอบถามเพื่อร่วมกลุ่มมหาลาภ วี ไอ พี ได้ที่แอดมิน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ